อยากจะให้เรามองให้เห็นว่าไอ้ที่เราคิดว่าเราตัวใหญ่ ที่เราคิดว่าปัญหาของเรามันคือปัญหาใหญ่จริงๆมันคือเรื่องเล็กนิดเดียวสำหรับพระเจ้า และพระเจ้าองค์นี้ทรงสร้างสรรพสิ่งพระเจ้าดูแลสรรพสิ่งได้พระเจ้าสร้างดวงดาวและพระเจ้าตั้งชื่อมันทุกดวงพระเจ้าใส่ใจในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้พระเจ้าก็จะใส่ใจในชีวิตของเราเช่นเดียวกันฝากมอบชีวิตของเราเอาไว้อยู่ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าด้วยกันนะคะเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้พี่น้องได้มีโอกาสอธิษฐานรวมไปถึงการสรรเสริญถึงพระลักษณะของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ของพระองค์ยิ่งพี่น้องสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากขึ้นเท่าไหร่พี่น้องจะรู้เลยว่าปัญหาของพี่น้องอ่ะมันเล็กมากๆต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราโมทนาเราสรรเสริญเราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีได้เชิญชวนให้เราได้ฝากความหวังของเราเอาไว้ในพระยาเวห์พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเป็นพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและเป็นพระเจ้าที่สร้างสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกพระเจ้าทรงสร้างดวงดาวพระเจ้าทรงสร้างธรรมชาติและพระเจ้าทรงดูแลระบบสุริยะจักรวาลทั้งหมดทุกสิ่งเคลื่อนไปได้ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ก็เพราะว่าพระเจ้าของเรายังทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าได้ทรงอภัยและยกโทษหลายครั้งที่เรามองว่าตัวของเรามันยิ่งใหญ่หลายครั้งที่เรามองว่าปัญหาของเรายิ่งใหญ่จนลืมไปว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหาที่เราต้องเผชิญและต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วปัญหาของเรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเราทั้งหลายจึงขอนำสิ่งเหล่านั้นมาอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าที่ทรงสร้างสรรพสิ่งพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดพระนามของพระองค์ที่เหนือนามใดๆทั้งในแผ่นดินโลกทั้งใต้แผ่นดินโลกทั้งในฟ้าสวรรค์ไม่มีนามใดยิ่งใหญ่กว่านามของพระเจ้าไม่มีฤทธิ์อำนาจใดๆยิ่งใหญ่กว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ครอบครองพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงดำรงพระชนอยู่เป็นนิจนิรันดร์พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและพระเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นชีวิตของข้าพระองค์ในช่วงเวลานี้ข้าพระองค์ขอฝากมอบชีวิตน้อยๆของข้าพระองค์ที่จะอยู่ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงดูแลชีวิตของเรา เหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงดูแลดวงจันทร์ดวงดาว ขอพระองค์ได้ทรงนับปัญหาในชีวิตของข้าพระองค์และช่วยมันทุกๆปัญหาให้ลูกสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ขอให้คนของพระเจ้าวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเรานำปัญหาของเรามาฝากไว้กับพระเจ้าวางใจในพระเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเราจะได้รับการช่วยกู้ที่มาจากพระองค์เราเชื่อเราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ